สวัสดีครับทุกคนวันนี้น่ากินเที่ยวออนทัวร์ก็จะพาไปที่ร้านอิ่มอุ่นครับที่บางแสน เป็นร้านติ่มซำนะครับมีอาหารเยอะแยะมากมายครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยครับ ในร้านครับติ่มซำคนเยอะนะครับวันนี้ ในร้านก็ตกแต่งสวยงามนะครับ เออ บรรยากาศในร้านนะ เราไปดูด้านในกันนะครับไปเราไปกินหาอะไรสั่งอะไรกินกันครับ กัน ได้ของกันมาแล้วครับ ตามนี้เลยครับดูอาหารนะครับวันนี้ ยังมาไม่ครบนะครับ แผนกถ่ายก็ถ่ายไปครับแผนกรอกินก็รอ โอเคครับของมาแล้วครับ เหลือมาม่าใช่ไหมโย มาม่าต้มยำป่ะ คนเยอะครับวันนี้ บรรยากาศในร้านครับ มาม่า ต้มมาม่าชามยักษ์นะครับ จัมโบ้ครับมา ถ่ายเข้าไปครับถ่ายเข้าไปแผนกถ่าย โอ้ยถ่ายแล้ว เดี๋ยว ถ่ายไปเลยใช่ไหม ผมผมจะกิน ผมคุณถ่ายไปเลยแต่ผมจะกิน
กี่ชามอ่ะ
ชามเดียว
ชามเดียว กินด้วยกันนี่แหละเออให้กินด้วยกัน
เอา
อร่อยไหมครับผม
มานะครับอส่วนครับ
โอ้ยขนาดนั้น
โอ้ไม่ใช่อส่วนอเจ้า
โอ้เจ้า เจ้าอะไร
แซ่บต้องกันนะครับพี่น้อง
เจ้าเจ้าอะไร เจ้าเจ้าเจ้าอะไรเจ้าปูเด้งบอก
เจ้าเจ้าไมโลเจ้าปะเป้งนะครับเรียบบุตรครับเมื่อคืนนี้ครับ
เรียบวุฒเรียบวุฒเรียบวุฒ
ต้มยำว่าชามยักษ์อ้าว
กินเลยกินเลยกินเลยครับกินเลยแต่ตามสเต็ปแซ่บไปเลยครับเอา
ร้านเลยนะ
เป็นบุญอีกหนึ่ง
ร้านดีบุญครับ
ดูปลาหมึก
ติดชายหาดติดชายหาดหาดบางแสน
ตัวใหญ่
ข้าวอร่อย มาม่าชามร้อยห้าสิบ มีหมึกมีกุ้ง ตัวใหญ่ๆ มาบางแสนต้องมาร้านนี้นะครับอิ่มอุ่น คนเยอะมาก เมื่อเช้ามา เมื่อเช้ามาต้องเข้าคิวรอครับคนเต็มคนเต็มร้าน
พาไปเลยเอาไม้อีกตัวนึง
ไม่มีที่นั่ง คนเยอะจริงๆครับ อ่า กับข้าวอร่อยทุกอย่างครับ เมนู เมนูเยอะมาก
เจ๊น้ำมันหมดแล้ว ร้อนไง
ตอนนี้สมาชิกเรามาห้าคนก็ เกมไปหนึ่งลายนะครับหนึ่งลายเมื่อคืนห้าวครับ
นี่ครับ
เมื่อคืนห้าวก็จบไปหนึ่งลายครับตอนนี้อาการกระอักกระอ่วนท้องไปหมดแล้วนะครับเหลือสี่ครับมาห้าใช้งานได้สี่อีกหนึ่งกระอักกระอ่วนครับ พอส่วนหอยแมงหอยนางรมตัวใหญ่ครับอร่อยมาก
เป็นไงสุดยอดไหม
อืม ได้เอาส่วนได้
สุดยอดได้
ได้เลยล่ะ
อืม
อร่อยอร่อย
อร่อย มาเดี๋ยวกินกินไปเรื่อย
อร่อยได้กินกินเลย กับข้าวเยอะครับหลายๆเมนู เยอะมากกับข้าว
หลงทางครับค่อยๆมาไม่ใช่คนพื้นที่
อืม
จี พี เอส บอกทางสามกิโลพวกผมลงไปประมาณแปดกิโลครับ
เรา
ขี่รถประมาณเป็นเลขแปดนะครับไม่ใช่วงกลมนะเป็นเลขแปด
ได้ครับอร่อยดี
เนี่ยจืดๆเนี่ย
นี่ร้านอะไรนะมิกอะไรนะเขาเรียกร้านอะไรนะไอ้ลูก
หมิวส่วน
มีเฉ
เออมี่เฉ
มีสวย
มี่เฉ ภาษาจีน
นะ
มี่มี่เฉ
มีเชี่ย
อืมมี่เฉ
ไอ้แก เราไปหาดูนะครับนี่ เนี่ยขายน้ำขายน้ำ
ติดวง ติดวงเวียนบางแสน ใช่ไหม
อยู่ทำไมโดนัล
ลืมป่ะ
เออตรง
น้ำน้ำ
อืม กินได้ยัง ถามเขาแล้ว
มาแรงในบางแสนตอนเนี้ย
อ๋อ
น้ำอ่ะ คนเข้าคิวโอ้ตั้งแต่เมื่อคืนเป็นเช้าก็ยัง
กินอะไรอ่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม แฟนเพจหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้เจ้าของคลิปเขาหน่อย
แบ่งเลยนะตอนนี้
เอาดิเอาไปปรุงก่อนไปเลย สั่งให้มันเหลือเยอะ
ไปเลย
พอแห้งไปหนึ่งลาย
แม่งเมืองลาย
กินไม่เคยได้
มา
ร่างกายไม่พร้อมจบ
อ่าร่าง
ร่างกายไม่พออย่างนั้นแหละ
ร่างกาย error ไปหนึ่งครับ
ไม่เหลือหรอกจริง
ร่างกาย error ไปหนึ่ง
ร้านไหนโดดร้านนั้นน่ะ
อร่อยมากเลยนะออส่วน
คนที่ชอบกินอยู่แล้วไงแต่นี่ไม่ไหว
พอส่วนของแท้ครับของแท้
อร่อยอร่อย
จะปรุงอีกไหมอ่ะ
นะ
จะปรุงอีกไหมจะเอาเครื่องปรุงให้
อะไรนะ
จะปรุงไหมใส่ซอสพริกอร่อย
ปรุงเลยไม่เอาแล้ว ผมบอกแค่นี้แล้ว
ไม่เขาลืมโจ๊กกันหรือเปล่า
มีหมอก
นะครับ
น้องโจ๊กปูที่ยังไม่ได้ลืมบอก
กินอะไรอีกนะ
แป๊บนึง
กับข้าวเยอะเนี่ย
เดี๋ยวก็โจ๊กก็กินด้วยกัน อยากกินโจ๊กเข้ามาเลยขาดเข้ามาเลย
เออ
ถึงเลย
แม่ตักมาม่าพ่อหน่อยดิ
โจ๊กครับโจ๊ก อร่อยอร่อย
ตักอะไรนะ
รุ่นนี้ไง
ไม่ไม่ไม่ช้อนเอามาให้จับ
โจ๊ก โจ๊กปู
จกปรูจกปรู เออน่ากินนะชนะจกปรูอ่ะ
นะ
น่าน่ากินมากนะ
ไม่หมดอยู่แล้วแต่อยาก
อ้าวไอ้โลกตักกินเลย
น่ากิน โอ้ย ก็ไม่เอากุ้งแม่
ก่อนอันดับแรกเอาดิ เราต้องปรุงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
พ่อพ่อ
ก็สดน้ำเอา
อันนี้ร้อยสิบบาทป่ะ มาม่าต้มยำร้อยสิบเนาะ
เออ
อย่าลืมนะครับไปมาบางแสนก็มาเที่ยวได้ครับญี่ปุ่นนะครับ
ต้องมาครับต้องมามาบางแสนต้องมา
ร้านติ่มซำครับแล้วก็มีอาหารพวกออส่วนครับแล้วต้ม ต้มมาม่าต้มยำครับชามใหญ่
อาหารอาหารหลากหลายอาหารหลากหลาย
จัมโบ้ หมึกตัวใหญ่ๆนะครับกุ้งสองตัวสามตัวนะครับ พูดง่ายๆคือใครแห้งเหล้ามาสามารถที่จะมาสั่งต้มยำมาม่าได้เลยครับจี๊ดจี๊ด
สบายท้อง
อร่อย
ครับผม
โอเคโอเคผ่านผ่าน
แก้แห้งแก้แห้ง
แก้แห้งได้นะครับ ออส่วนห้ามพลาดนะครับอร่อยอร่อยอร่อยมากเลยยอมรับ ผมผมเป็นคนไม่ผมไม่เคยกินออส่วนนะครับเนี่ยผมมากินครั้งแรกนะครับ
เออกินไปเรื่อยๆ
เนี่ยอร่อยอร่อย
ปลาเนี่ยของคุณใช่ปะ
ครับ
พี่ชัยหน่อยค่ะ
เนี่ย
พี่ชัยค่ะ ต้องปรุงสิ โจ๊กไม่นัว
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับมีแค่นี้แหละครับเดี๋ยวฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้พวกน้าด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ